วัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับงานซ่อม วันนี้พา มา ชมงานซ่อมครับผม ตัวนี้เป็น power amp รถยนต์นะครับเป็นคลาส AB 2 Channel ครับ งานรุ่นเก่านะครับ ยี่ห้อโซนี่ครับผม ก็ตัวนี้มาด้วยอาการ ไฟไม่เข้านะครับตัวนี้มาด้วยอาการไฟไม่เข้านะครับเปิดเครื่องไม่ติดครับผม มาลองแกะดูครับด้านใน ครับท่านผู้ชมแกะออกมานะครับด้านในก็ พบจุดเสียนะครับ ในส่วนของชุดไฟนะครับผม ชุดไฟคือชุดนี้ครับผม นี่คือชุดไฟนะครับ จะแบ่งออกเป็น2ชุดนะครับฝั่งนี้จะเป็นชุดไฟครับผมฝั่งนี้จะเป็นชุดขยายนะครับ ไฟไม่เข้านะครับก็เช็คที่ชุดไฟก่อนอันดับแรกครับผม ปรากฏว่ามันมีตัวเสียนะครับมีรอยไหม้นะครับผม นี่นะครับ มีรอยไหม้นะครับ แล้วก็จะทำการ ซ่อมตัวเช็คนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับผม ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ ทำการแกะเอาเฟสไฟออกนะครับผม ครับจากนั้นเราก็ทำการวัดนะครับหา อุปกรณ์หรือว่าจุดที่เสียครับผม เราทำการวัดไปเรื่อยๆนะครับผม ครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ก็ ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับผม พร้อมเปลี่ยนอะไหล่เข้าไปครับผมตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองปล่อยไฟเข้าดูครับผม อ่อนไฟครับ ปึ๊บ ปล่อยไฟเข้าเรียบร้อยครับผม โอเคนะครับ ไฟเข้าปกติครับผม power รุ่นเก่านะครับไฟ power นะครับมันจะเป็นสีแดงนะครับ ส่วนไฟ protect นะครับจะเป็นสีเขียวครับผมอันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ power ใช้งานปกตินะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันดูครับผม
ฝากต่อหาผัวเขาค่ะฝากต่อหนาทีมงานแม่ครัวเด้อ เห็นใจฉันบ้างบ้างไหมสักวันขอเวลาให้ฉันบ้างได้ไหมให้มาเยี่ยมเยือนให้เป็นกำลังใจ อย่าตัดเยื่อใยไปลาบแล้วไม่กลับมา ลูกหน้าตาหรือพัญญาคนตัวพอทนหัวจึงไม่ยอมเห็นหน้า ให้ฉันบ้างขอเพียงบ้างไม่ ลา1 เดือนผ่านมาค้างสักคืนก็ยังดี เอาใจทีมเจ้าภาพสายหมอนะคะ เป็นอย่างพี่มาป่ามาปล่อย เป็นอย่างพี่มาป่ามาปล่อยให้น้องคอยทั้งเมื่อใดสีพอทั้งไอ้แวะมา อยากพอนะผัวเพิ่นจะอุกเลยจึงมาทนถูกผู้เดียวแรงเศร้า รักผัวเขาแสนเศร้าดวงใจ จะทำยังไงเมื่อมันเป็นไปแล้ว แอบขโมยข้าวกินเหมือนแมว สิ้นวีแววปลาย่างไม่มากลางคืนเด็กเดินฉันนอนโศกเศร้า มันมีเขาพอกอดเมียกอดลงรู้ดีว่าเราทำไม่ถูก แต่ความพันผูกนั้นมันยังฟัง ใจ บอนคนสวยบอ มาพ่อให้ดีใจน้ำแน่ มาพ่อให้ดีใจน้ำแน่ไก่มาแว่พ่อได้ทำเจอเนี่ยเมื่อหน้าในนี้น้องผู้นี้ยังอยู่บนทันตายถึงว่ามีสิไหลละบ่ฝันบาง วันหวังนั้นมีบางไหมพี่ ให้ฉันมีสิทธิ์บ้างเป็นไร
โอเคครับผมพร้อมส่งงานครับ เสียงออกปกติครับเสียงดีครับสำหรับpower amp รุ่นเก่าๆนะครับผม เสียงใช้ได้เลยครับผม ก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับงานซ่อมนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกลำโพงนะครับ power รถยนต์นะครับ งานกลางแจ้งนะครับ ว่างาน sound design ครับผมก็สามารถทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับผมขอยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ส่งงานครับผมจบไว้เท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านครับผมที่รับชมครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ